หลวงปู่สวงเป็นพระที่ไม่ได้ถือการนุ่งห่มครองจีวรเหมือนเช่นพระภิกษุทั่วไป ท่านเห็นว่าผ้าอะไรที่ใช้หุ้มห่อร่างกายพอเป็นพอไปก็ใช้ได้ทั้งนั้น หลวงปู่สวงมีเอกลักษณ์พิเศษในการนุ่งผ้าคือ จะไปไหนมาไหนต้องมีผ้าขาวติดตัว อย่างการห่มจีวรก็จะมีผ้าขาวพาดไว้ด้วยหรือว่าห่มซ้อนไว้ข้างใน บางครั้งนุ่งผ้าขาวอย่างเดียวเลยก็มี นอกจากนี้บางครั้งหลวงปู่สวงก็นุ่งผ้าเขียวก็มี นุ่งลายทหารก็มีนุ่งลายแบบชาวบ้านก็มีเอาแน่ไม่ได้ พฤติกรรมบางอย่างทำให้คนที่มองดูหลวงปู่แบบผิวเผินมองไม่ออกว่าท่านเป็นพระหรือเป็นฆราวาสกันแน่ หรือว่าจะเป็นพวกฤาษีดาบส ก็กลายเป็นข้อถกเถียงแต่ถ้าผู้ศึกษาในพระธรรมนี่จะหมดข้อสงสัยในองค์หลวงปู่สวงในเรื่องต่างๆเหล่านี้โดยสิ้นเชิง เพราะพระอย่างหลวงปู่สวงเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติไม่ยึดติดในการนุ่งห่ม หมดกิเลสหมดตัวหมดตนหมดความปรารถนาในสิ่งต่างๆ จิตเข้าถึงความว่างความสละคืนดวงจิตผ่องใสกระจ่างแจ้งอยู่เหนือโลกเหนือสมมุติบัญญัติทั้งปวงอย่างหมดจดบริสุทธิ์บริบูรณ์ หลวงปู่สวง ท่านก็เกิดฤทธิ์มีเดชมีอายุยาวนานอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่สวงจับไฟร้อนๆได้ดื่มน้ำเดือดๆเอามือจุ่มน้ำเดือดๆได้อย่างสบายๆหลวงปู่นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะก่อกองไฟไว้ตลอดเวลา ส่วนเรื่องการเผาไฟเนี่ยหลวงปู่สรุป ให้ฟังบอกว่า ข้อที่หนึ่ง เผาไฟเพื่อเป็นการเผากิเลสว่าไม่สะสมสิ่งของอะไรทั้งนั้น เผาทิ้งไปหมด สอง เผาไฟเพื่อเป็นการเพ่งกสิณ อันเป็นการทำ ฌานของท่านหรือว่าเล่นพลังจิตของท่าน สาม เผาไฟเพื่ออุทิศสิ่งของให้ดวงวิญญาณ สัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนที่เขามาขอส่วนบุญ ก็คงจะเป็นแบบเดียวกับที่คนจีนเขาเผากงเต็กนั่นแหละ สี่ เผาไฟเพื่อให้ของที่คนนำมาถวายเนี่ย เป็นของทิพย์แก่บุคคลผู้นั้น ถ้าใครเกิดเสียดายของที่เผาไปแล้วก็จะมาปรากฏให้ใหม่อย่างน่าอัศจรรย์